เอาสุขสันต์วันเกิดคุณสามารถนะ
ครับผม
น้องรักของเราเอง
อ่ะพี่หมูพี่หมูพูดเลยหน่อยฮะ
อ่าขอขอให้มีความแต่เอ้ยขอให้มีแต่สุขสดใสสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับผม Happy birthday to you ไหน
สุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิด
ไหนโต๊ะไหนครับโต๊ะไหนครับ เกิดวันนี้ด้วยเหมือนกันเหรอฮะ หนึ่งสองท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเช็คแล้วก็เดี๋ยวเอาเสื้อลงไปแจกให้นะครับอ่านะครับแต่ระหว่างตอนนี้ ตอนนี้มีมีเสื้อเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับให้กับให้กับคนที่มางานในวันนี้นะครับจะแจกอะไรดีล่ะ ดูบัตรประชาชนกันก่อนนะฮะวันนี้วันที่หกใช่ไหมฮะใครมีเลขหกเยอะสุดในบัตรประชาชนดีกว่า เออมีไหมฮะ
ช้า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 ๆดิช้าช้าๆ
เลขหกเยอะสุดเลย
ถ่ายรูปไม่ทันถ่ายรูปไม่ทัน
มีไหมฮะ เลขหกหมายถึงว่าตัวเลขนะไม่เอาวันเกิดไม่เอาปีพศนะเอาตัวเลขบัตรประชาชนใครมีเลขหก